กางเต็นท์ริมทะเล ที่ไหนๆก็คงเหมือนกัน แต่ถ้าคุณได้มาที่นี่ ความคิดของคุณอาจจะเปลี่ยน เพราะที่นี่เขามีวิวที่สวยมาก โดยเฉพาะวิวพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าสวยงามขนาดไหน ตามไปกางด้วยกันกับเราเลยค่ะ ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์ริมทะเลด้วยกันที่สถานพักฟื้นและพักผ่อนหาดเจ้าสำราญ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหาดจอมพลค่ะ ปักหมุดได้แล้ว เก็บของพร้อมแล้ว จะรออะไร ออกเดินทางกันเลยค่ะ ค้นหาพิกัดใน Google ปักหมุดคำว่าจุดกางเต็นท์หาดจอมพล ใช้เวลาเดินทางแค่สองชั่วโมง ก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วค่ะ เมื่อขับมาถึงวงเวียนรูปปลาโลมา จากจุดนี้ขับรถเลยไปอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ก็จะมีร้านขายอาหารทะเลสด สำหรับใครที่ไม่อยากแวะตลาดใหญ่ สามารถมาดูอาหารสดที่นี่ได้ค่ะ ขับรถเลยไปอีกนิด ก็จะเจอกับร้านเซเว่นอีเลฟเว่น สามารถสั่งของหรือสั่งอาหารให้เขาไปส่งที่เต็นท์ได้เลยค่ะ เนื่องจากจุดกางเต็นท์ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง ดังนั้นการเดินทางจึงสะดวกสบายมากเลยค่ะ ให้เราสังเกตประภาคารสูง สีขาวๆแบบนี้ ถ้าเห็นแสดงว่าเรามาถึงแล้วค่ะ สถานพักฟื้นและพักผ่อนกองทัพบกหาดเจ้าสำราญ ขับรถเข้าไปด้านในเลยนะคะ จะไม่มีการแลกบัตรที่หน้าประตูค่ะ จากนั้นให้ขับชิดซ้ายเข้าไว้ แล้วให้มองหาตึกสองชั้นสีขาว ซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะต้องทำการเช็คอินค่ะ เนื่องด้วยเรามีการจองที่กางเต็นท์ไว้ทางไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงเราก็แค่เข้าไปใช้บัตรประชาชนแสดงตัวชำระเงินค่ากางเต็นท์ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ ขับรถวนออกมาทางวงเวียน ทุกคนมองทางด้านซ้ายมือจะเห็นทะเลอยู่ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆแบบนี้เลย แอบสารภาพว่าตื่นเต้นมาก อยากจะเห็นจุดกางเต็นท์ไวๆแล้วล่ะค่ะ เมื่อมาถึงสามแยกตรงนี้ให้ขับเลี้ยวซ้ายเข้าไปด้านในเลยนะคะ ตรงซ้ายมือของเราที่เป็นอาคารสีชมพูตรงนี้จะเป็นห้องอาหารที่ชื่อว่าเรือนเจ้าสำราญค่ะ ส่วนด้านในที่เห็นทั้งสองฝั่ง บริเวณนี้จะเป็นในส่วนของบ้านพักที่เป็นหลังๆค่ะ หากใครขับเข้ามาจนถึงที่นี่แล้ว ให้รู้ไว้เลยว่าคุณขับเลยทางเข้ามาแล้วค่ะ ให้ถอยหลังออกไปโดยด่วนเลยค่ะ ทางเข้าจุดกางเต็นท์จะอยู่ข้างห้องอาหารเรือนเจ้าสำราญเลยค่ะ ให้สังเกตป้ายไม้สีขาวเอาไว้ให้ดีนะคะ ตรงนี้ค่ะ ขับรถเข้าไปได้เลย จากนั้นให้เลี้ยวขวาเพื่อไปยังจุดกางเต็นท์ที่เราจองไว้ค่ะ
ขอโทษนะครับพี่ครับ ซี สามมาอยู่ตรงไหนอะครับพี่ ใช่ครับ ซี สาม อ๋อตรงนี้ ได้ครับพี่ขออนุญาตครับ
จุดที่เราเลือกปักสมอในทริปนี้คือจุด ซี สาม ซึ่งเป็นโซนคาร์แคมป์ค่ะ วิวที่เห็นในแวบแรก บอกได้เลยว่าเรารู้สึกอึ้งมากเลยนะคะ คือไม่ได้คาดหวังว่าที่นี่จะสวยได้ขนาดนี้ เราให้เพื่อนๆมาช่วยตัดสินดีกว่าค่ะ ว่าเราพูดเกินจริงไปหรือเปล่า ดื่มด่ำกับบรรยากาศพอประมาณ ตอนนี้ถึงเวลาสนุกของจริงแล้วค่ะ การกางเต็นท์ของคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องง่าย แต่สำหรับพวกเราบันเทิงกันทุกรอบเลยค่ะ ให้กำลังใจกับเราด้วยนะคะครั้งนี้เป็นการกางทาร์ปครั้งที่สองของพวกเรา ครั้งแรกเราเคยเอาไปออกทริปที่กรีนฟิลด์วิวน้ำจังหวัดเพชรบุรีกันมาแล้ว ครั้งนั้นได้คุณลุงใจดีที่เป็นคนดูแลลานมาช่วยกางให้ แต่ทริปนี้ไม่มีใครมาช่วย ก็ต้องช่วยตัวเองกันแล้วค่ะ ก่อนออกทริปเราไปศึกษาวิธีการกางฟลายชีท ศึกษาวิธีการผูกเงื่อนในแบบต่างๆถึงเวลาได้ทดลองจริงแล้วค่ะ มั่นใจขนาดนี้จะกลัวอะไร ลุยกันเลยค่ะ กางเต็นท์เสร็จแล้ว เราจะชวนเพื่อนๆไปสำรวจห้องน้ำด้วยกันค่ะ จุดแรกตรงนี้จะเป็นห้องน้ำในโซน outdoor เหมาะสำหรับใครที่ต้องการอาบน้ำแบบใกล้ชิดกับธรรมชาติ หรือเอาไว้ล้างตัวหลังจากที่เราไปเล่นน้ำทะเลกลับมาแล้วค่ะ
อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะว่าห้องน้ำเขาเป็นยังไงบ้าง เดินเข้ามาก็จะเจอแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำที่แยกผู้ชายกับผู้หญิงเขาจะมีป้ายติดแบบนี้นะคะ ขออนุญาตเข้าไปห้องน้ำผู้ชายก่อนตอนนี้ไม่มีคนใช้นะคะ ห้องน้ำชายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องสุขาอย่างเดียวจำนวนสองห้องนะคะสำหรับห้องผู้ชายนะ ความสะอาดถือว่าใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำหญิงกันบ้างดีกว่า ตรงส่วนของห้องน้ำหญิง อันนี้จะมีอ่างล้างหน้าอยู่ทางด้านหน้า แล้วห้องน้ำหญิงก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นห้องสุขาสามห้อง แล้วก็ตรงฝั่งทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องสำหรับอาบน้ำอีกสามห้องนะคะสำหรับห้องน้ำหญิง ส่วนฝั่งนี้ด้านริมก็จะเป็นห้องอาบน้ำของผู้ชายนะคะ
บริเวณใกล้ๆห้องน้ำจะมีจุดซักล้าง ซึ่งเป็นอ่างล้างจานจำนวนสองอ่าง และถังขยะแบบเปิดไม่มีฝาปิดจำนวนสองถัง ซึ่งสุ่มเสี่ยงกับการที่จะถูกน้องหมามาคุ้ยเขี่ยเศษอาหารมากเลยค่ะ เราจะพาเพื่อนๆมาสำรวจบริเวณโดยรอบกันบ้างค่ะ ที่นี่จะมีร้านอาหารชื่อว่าเรือนเจ้าสำราญ จำหน่ายทั้งอาหารและเครื่องดื่มค่ะ นอกจากคนที่มากางเต็นท์แล้ว ประชาชนทั่วไปที่อยากมาเที่ยวแบบ one day trip ก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ เพราะเขาจะแบ่งโซนอย่างชัดเจนสำหรับคนที่มาเที่ยวแบบ one day trip หรือคนที่มากางเต็นท์เพื่อความเป็นส่วนตัวค่ะ ข้อดีของการมาเที่ยวที่หาดนี้ก็คือ คนไม่พลุกพล่าน และลมพัดเข้ามาตลอดทั้งวัน เราสามารถมานั่งเล่นชิลๆที่หาดนี้จนถึงเย็นได้เลยค่ะ สำหรับพื้นที่ในการกางเต็นท์จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม โซน เริ่มจากโซน B โซนนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ใต้ต้นสน ซึ่งจะได้ร่มเงาความร่มเย็นตลอดทั้งวัน แต่กลางคืนก็อาจจะไม่ได้รับลมทะเลเท่ากับโซนอื่น สำหรับโซนที่สองคือโซน A โซนนี้จะเป็นโซนที่อยู่หน้าหาด ซึ่งจะเห็นวิวทะเลได้ชัดเจนกว่าใครอื่น แต่ก็แลกกับการที่จะต้องรับแสงแดดเต็มๆในตอนเช้าก่อนเพื่อนเช่นกันค่ะ และโซนสุดท้ายคือโซน C ซึ่งเป็นโซนคาร์แคมป์ โซนนี้จะได้รับลมทะเลเย็นๆตลอดคืนเลยค่ะ และที่สำคัญเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจขนอย่างเรา เพราะเราสามารถจอดรถไว้ด้านหลังเต็นท์ได้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าชายหาดของที่นี่จะไม่ได้สะอาดกริบเหมือนลานเอกชน และน้ำทะเลเองก็ไม่ได้ใสแจ๋ว ซึ่งเป็นปกติของทะเลแถบนี้ แต่ที่นี่จะได้จุดเด่นในเรื่องความสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่าน เหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริงเลยค่ะ นอกจากการเดินเล่นชายหาดในยามเย็นแล้ว อีกหนึ่งจุดที่เราอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือ บริเวณลานหินตรงจุดนี้ค่ะ เพราะบริเวณนี้จะมีทัศนียภาพที่งดงามแปลกตา และที่สำคัญยังเป็นจุดที่สามารถนั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกได้อย่างสบายๆด้วยค่ะ
ตอนนี้เวลาเกือบสองทุ่มแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ได้ทานข้าวนะคะ จริงๆแล้ววันนี้มื้อเย็นเราตั้งใจว่าเราจะทำหมูย่างเกาหลีทานกันนะคะ แต่ว่าเผอิญว่าเราอะ หยิบ เอ่อกล่องมาผิด คือมันจะมีกล่องเครื่องมือช่างกับกล่องที่เป็นเตาของเราอะค่ะ แล้วมันวางอยู่ข้างๆกันแล้วเราอะหยิบมาผิดนะคะ มันก็เลยต้องเปลี่ยนแผนเพราะว่า เอ่อเมื่อตอนเย็นอะคือครัวที่ เอ่อเป็นครัว ร้านใน ในค่ายอะค่ะเขาปิดไปแล้ว เราก็เลยต้องขับรถออกไปข้างนอกเพื่อไปหาซื้อ ซื้ออาหารมาทานกันค่ะ แล้ววันนี้เรา โชคดีว่าเมื่อตอนกลางวันที่เราแวะทานทานอาหารกลางวันนะคะที่ครัววังปูแล้วเราทานกันสองคนแต่ว่าเราสั่งมาเยอะ เราก็เลยทานไม่หมดมันก็เลยจะเหลือกุ้งคั่วพริกเกลืออยู่จานหนึ่งที่เราให้น้องเขาอะค่ะห่อมาให้ด้วยแล้ว อย่างนี้เราก็เลยไปซื้อ เอ่อน่าจะเป็นแกงป่าค่ะ อ่าไปซื้อมาเพิ่มแล้วก็ซื้อข้าวมาถุงนึง มื้อเย็นเราก็เลยรอดตายไปเดี๋ยวเราอะ จะเริ่มทานข้าวแล้วค่ะ แล้วก็ เอ่อจากที่ที่ นั่งรอแฟนออกไปซื้อข้าวกลับมาค่ะ คือเราจะบอกว่าจุด ซี สาม ที่ที่เราเลือกมากางในครั้งนี้ เอ่อ เราจะบอกว่ามันมันค่อนข้างโอเคมากเลยนะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่เขาอยู่ใกล้ๆริมทะเลเลยอะค่ะ แล้วมันจะเป็นจุดที่มันมีลมทะเลพัดผ่านมาตลอดเลยคือคือตอนเนี้ยที่เห็นผมเราปลิวเนี่ยคือเราไม่ได้เปิดพัดลมเลยนะคะคือมันจะเป็นลมจากทะเลพัดเข้ามาตลอดเลยอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยอะค่ะ ซึ่งมันสบายมากเลยนะ เอ่ออากาศเย็นสบายมากเลยไม่ต้องเปิดพัดลมเลยแต่ว่า เอ่อ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือที่เนี่ย ยุงจะค่อนข้างเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราแนะนำให้อ่าพกกยสิบห้าหรือว่ายากันยุงอะไรมาด้วยนะคะอย่างวันเนี้ยตอนที่แฟนเราออกไปซื้อข้าวอะค่ะเราก็ให้ซื้อยาจุดกันยุงมาด้วยอะค่ะเพราะว่าถ้าไม่งั้นคือนั่งข้างนอกนี่คือจะลำบากนิดนึงต้องแบบว่าทำบาปนะ ตบยุงกันตลอดเวลาเลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราขอตัวทานข้าวก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้หิวมากเลยค่ะ บรรยากาศกลางคืนที่ลานจะค่อนข้างสว่างนะคะ มีแสงส่องสว่าง จะมีการเปิดไฟอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้คือในส่วนของห้องน้ำนะคะ ส่วนบรรยากาศโดยรอบ ตรงนี้จะเป็นส่วนของบ้านพักนะคะ นี่ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราอยู่ โซนของเพื่อนบ้าน อันนี้เป็นเต็นท์ของเราเอง แล้วก็มีเพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะ ที่เป็นคาแคมป์เหมือนกันค่ะ
สวัสดีเช้าวันที่สองค่ะทุกคน คำพูดที่บอกว่าสวยจนแทบลืมหายใจ เราเพิ่งเข้าใจก็วันนี้ เมื่อตอนที่เปิดเต็นท์มาแล้วเจอวิวข้างหน้าเป็นแบบนี้ มันสวยมากจนอยากจะให้ทุกคนมานั่งอยู่ข้างๆแล้วดูด้วยกันเลยค่ะ
ตอนนี้เวลาตีห้าห้าสิบนาทีนะคะทุกคน ตอนนี้คืออากาศกำลังดีมากๆเลย แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนเช้า คือสวยมากๆเลย เขาบอกว่านกตื่นเช้าอ่ะ มักจะเจอเหยื่อดีๆ มีโอกาสได้เลือกเหยื่อดีๆใช่ไหม ส่วนคนที่ตื่นเช้าอ่ะ ก็จะได้มีโอกาสได้เห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ โอ้ยมันคุ้มค่ากับการตื่นเช้ามากเลยนะทุกคน มันสวยมากๆจริงๆนะคะ
เมื่อดูมาถึงตรงนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ จะได้ไปเที่ยวด้วยกันต่อในทริปหน้าค่ะ เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องมา เป็นสัญญาณของการเริ่มวันใหม่ การเริ่มต้นใหม่ และการได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะหมายถึงการจากลาได้ด้วยเช่นกัน สำหรับทริปนี้ บอกลาเพื่อนๆไปด้วยภาพสวยๆท้ายคลิป แล้วไปเที่ยวด้วยกันใหม่ในทริปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ